จากเด็กสาวธรรมดา สู่ตำนานตลอดกาล เรื่องราวชีวิตของ Sophie Marceau สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าที่อบอวลไปด้วยแรงบันดาลใจในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูเส้นทางชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่ง ผู้ที่ก้าวจากความธรรมดา ไปสู่ความเป็นไอคอนระดับโลก เธอคือ Sophie Marceau ดาวรุ่งจากภาพยนตร์คลาสสิก La Boum The Party ก่อนที่จะโด่งดัง เธอคือเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น Sophie Marceau เกิดในปี 1966 ในครอบครัวชั้นแรงงาน ที่เมืองเล็กๆชานกรุงปารีส พ่อทำงานเป็นคนขับรถบรรทุก แม่เป็นพนักงานร้านค้า ชีวิตไม่ได้หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมุ่งมั่นของคนธรรมดาที่ต้องทำงานหนักทุกวัน เธอเป็นเด็กขี้อาย พูดไม่ค่อยเก่ง และไม่เคยมีใครคิดว่าเธอจะก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ได้เลยด้วยซ้ำ แต่โชคชะตาบางครั้งก็เหมือนมือที่ผลักประตูบานใหม่ให้เราโดยไม่ทันตั้งตัว เมื่ออายุเพียง 13 ปี เธอตัดสินใจส่งรูปถ่ายสมัครงานโฆษณาอย่างไม่ตั้งใจ และรูปนั้นเองทำให้ทีมสร้างภาพยนตร์ La Boum เห็นแววที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ มันคือวันที่เปลี่ยนชีวิตของ Sophie Marceau ไปตลอดกาล จากความธรรมดา สู่การแจ้งเกิดที่โลกจะไม่มีวันลืม เมื่อเธอได้รับบทเวกใน La Boum มันคือการแสดงครั้งแรกในชีวิต แต่เธอทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ สดใส และจับหัวใจผู้ชมได้ตั้งแต่วินาทีแรก เหมือนเธอไม่ได้แสดง แต่กำลังเป็นตัวเองในวัยที่หัวใจสับสนพอดี เสียงปรบมือจากผู้ชมทั่วฝรั่งเศส คือเสียงประกาศว่าเด็กสาวคนนี้ จะไปได้ไกลกว่าที่ใครคาดคิด ชีวิตหลังความดัง เธอเลือกเส้นทางของตัวเอง หลังประสบความสำเร็จจาก La Boum หลายคนคิดว่าเธอจะไหลไปตามกระแส รับงานทุกอย่าง หรือใช้ชื่อเสียงสร้างความฟุ้งเฟ้อ แต่ไม่ใช่เธอค่ะ Sophie Marceau เลือกเดินในแบบที่ตัวเองเชื่อ เธอเรียนรู้ พัฒนาทักษะ เลือกรับบทที่ท้าทาย และไม่ยอมให้ชื่อเสียงครอบงำความเป็นตัวเอง แม้ต้องเจอกับความกดดัน การคาดหวังจากสังคม และเสียงวิจารณ์ที่ถาโถมเข้ามา แต่เธอก็ยังคงยืนหยัด และค่อยๆ เติบโตเป็นนักแสดงหญิงระดับนานาชาติ จากเด็กสาวข้างบ้าน เธอกลายเป็นผู้หญิงที่สง่างาม เข้มแข็ง และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทั่วโลก ชีวิตรักของเธออาจไม่ราบรื่น เธอเคยผิดหวัง เคยเจ็บปวด แต่ทุกครั้งเธอก็ลุกขึ้นใหม่ ด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม เธอเคยพูดไว้ว่า ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ต้องซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองก็พอ ประโยคนี้ยังคงเป็นแรงบันดาลใจของผู้หญิงหลายคนจนถึงวันนี้ ทำไมเรื่องของเธอจึงเป็นแรงบันดาลใจจนถึงทุกวันนี้ เพราะเธอคือหลักฐานว่า แม้จะเกิดมาจากครอบครัวธรรมดา เป็นเด็กขี้อาย ไม่มีเส้นสาย ไม่มีพื้นฐานการแสดง แต่ถ้าเราเชื่อในโอกาส กล้าที่จะลอง และซื่อสัตย์กับเส้นทางของตัวเอง เราก็สามารถก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จ โดยไม่ต้องสูญเสียความเป็นเราไปเลยแม้แต่นิดเดียว Sophie Marceau จึงไม่ใช่แค่ดาวเด่นจากหนังยุค 80 แต่เป็นผู้หญิงที่เติบโต เรียนรู้ ล้ม ลุก และยังคงเปล่งประกายอย่างงดงาม ตราบจนวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ ที่ร่วมฟังเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจในวันนี้ หากชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ